สวัสดีครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์วันนี้จะเป็น อี พี สอง แล้วนะครับ ก็คราวนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียด ชุดในกันก่อนนะครับ ชุดในมีอะไรกันบ้างนะครับ
หลวงพ่อปลดหนี้พระยาชมพูพ่อผู้นาคา เจ้าแสนคำฟ้าใจมีน้ำตาลูกจึงมาอ้อน แฟนลูกที่คบวันนี้ต้องจบเขามีรักซ้อนนี่ช้ำมาทวงมากรอนหัวใจร้อนร้อนจุ่มก้อนน้ำตา อย่าโกรธลูกนะหากมีน้ำตาเวลาขอพรหนี้สินเงินทองเดือดร้อนยังมีแรงผ่อนยังมีเวลา แต่เป็นหนี้ช้ำภาพแฟนคบซ้อนมันร้อนชีวาหลวงพ่อปลดหนี้เมตตาได้โปรดนำพาหัวใจลูกที กอดรักไม่ได้ก็ขอกอดใจไม่ให้เซโซ พลังวายโยเอาใจเข้มแข็งมีแรงใช้นี้ นี่รักนี่ช้ำจบแล้วยังเจ็บไม่จางสักที สาธุหลวงพ่อปลดหนี้ขอบารมี ปลดหนี้น้ำตา
ตัวนี้จะเป็นสิบสองนิ้วหนึ่งคู่นะครับ แม่เหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะส่วนความดังเนี่ยก็เดี๋ยวผม test ดี บี ไปให้ดูนะครับก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้ ด้านในเนี่ยจะเป็นตู้ ยกเบาะออกหมดเลยนะครับแล้วก็ตัว sub เนี่ยจะเป็นสิบสองนิ้วหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ ส่วน power amp ขับด้วย power amp อ่าบราซิลนะฮะ อ่า สามพันห้าร้อย วัตต์แล้วก็ด้านในเนี่ยจะแยกเป็นระบบเป็นอ่าสามทางนะครับก็คือ ใช้ power amp ทั้งหมด สามตัวชุดในนะครับชุดในก็จะเป็นแยกเป็นอ่าขับแหลมหนึ่งตัวนะครับ ขับแหลมหนึ่งตัวขับกลางหนึ่งตัวนะครับก็ต่อระบบเป็นสามทางควบคุมด้วย ดี เอส พี นะครับเป็นโซนในรถนะครับ ก็ ส่วนการเก็บงานเนี่ยก็จะมีตั้งแต่แดมพื้นแผงหลังนะครับแล้วก็ หลังคานะครับส่วนที่ประตูเนี่ยเราจะแดมหมดเลยนะฮะ เพราะว่าคันนี้จะเน้นพลังเสียงใช่ไหมครับประตูเนี่ยถ้าเน้นพลังเสียงต้องแปะด้านในด้านในนะครับไม่ได้แปะด้านนอกนะที่ถ้าตามรูปเนี่ยที่แปะด้านนอกเนี่ยส่วนใหญ่จะตัวนั้นจะเป็นแนว เอส คิว นะครับแต่ถ้าเน้นพลังเสียงเนี่ย เราต้องแปะตรงนี้นะครับฟังเสียงนะครับ ถ้าเทียบกับไม่ได้แปะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้แปะแปะเสียงเนี่ยเพราะว่าต้องการความความแน่นนะฮะของของตัวรถ นะเสียงมันจะแป้งแป้งไงเนี่ยเพราะว่า ตัวเบสมันค่อนข้างแรงมันจะไปเขย่าในประตูนะครับก็ตรงเนี้ยจะต้องแปะด้านผืนเนี่ยผืนเต็มประตูนี้เลยนะฮะ แต่ว่าด้านนอกเนี่ยไม่ได้แปะนะฮะเพราะว่าอันนี้จะเน้นพลังเสียงเราก็จะแปะเฉพาะด้านในนะ ด้านในเลยก็แปะหมดทุกประตูเลยครับทุกงานติดตั้งอันนี้เน้นเลยนะฮะ นี่นะครับก็งานติดตั้งเนี่ยก็จะเป็นชุด power amp เนี่ยจะแยกขับเป็นอ่าเสียงกลาง แปดนิ้ว สามอ่าสามคู่ก็คือหกดอกนะครับใช้ power amp หนึ่งตัวแล้วก็ที่เหลือเนี่ย power amp อีกหนึ่งตัวก็จะแยกขับเป็น tweeter ใหญ่นะฮะ tweeter ใหญ่กับ tweeter เล็กนะ tweeter เล็กเนี่ย ก็จะได้เป็น อ่าเป็นเสียงจะเป็น super tweeter นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า tweeter tweeter horn นะครับเสียงก็จะออกแนวแบบเสียงมีเสียงกลางปนนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเสียงแหลมปลายก็จะออกซิบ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 อะไรเงี้ย เอาไว้ฟังในรถนะฮะไว้ฟังในรถเสียงดี ได้แล้วก็เปิดดังๆก็ได้เพราะว่าพวกนี้มันจะเป็น tweeter ใหญ่อยู่แล้วนะก็ ควบคุมการทำงานด้วยผ่านอ่า ดี เอส พี ฮะ ส่วนตัวเครื่องเล่นนะครับคันนี้ก็จะใช้เป็นเปลี่ยนจอใหม่แล้วเป็นจอ Android แรมสี่เป็นบาฟุ้งนะครับคันนี้ก็เน้นแบรนด์หมดเลยนะครับก็เป็นแบลบาฟุ้งนะฮะแรมสี่ ROM หกสี่แล้วก็ พิเศษก็คือตัวนี้จะเป็นรุ่นใส่ซิมได้นะครับ ก็สามารถใส่ซิมได้ส่วนรายละเอียดพวกต่างๆเนี่ยผมรีวิวไปหลายรอบแล้วเนาะบาฟุ้งก็ ลองตามดูครับก็ยังสามารถใช้งานกล้องได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็รุ่นนี้ รีโว่ มันจะไม่มีเส้นมาให้นะครับก็สามารถเปิดฟังก์ชันเส้นกล้องได้นะครับ กล้อง รีโว่ ตัวนี้ รุ่นนี้มันไม่มีกล้องมาไม่แน่ใจน่าจะไม่มีมานะแล้วก็ลูกค้าไปใส่เพิ่มนะครับแล้วก็กล้องมันจะไม่มีเส้นมานะ อันนี้ก็เปิดฟังก์ชันเส้นไปให้นะครับ แล้วก็ลูกค้าห่วงว่า control พวงมาลัยยังใช้ได้ไหมนะก็ใช้ได้นะครับใช้ได้อยู่แล้วเพราะว่า ถ้าเป็นจอ Android เนี่ยมันค่อนข้างจะใช้ได้แต่อันนี้ฟัง ตัวนี้มันเป็นเวอร์ชันค่อนข้างจะเต็มนะครับตัวปุ่มเนี่ยกดใช้งานได้ทุกตุ่มเลยนะครับใช้งานได้ครบทุกตุ่มเลยนะส่วนฝั่งนี้เขาจะเป็น control ที่หน้าจอนู้นอยู่แล้วนะไม่เกี่ยวกันนะ แนะนำอย่างนี้ครับสำหรับท่านที่ติดเครื่องเสียงชุดเล็กนะครับชุดเล็กหรือชุดไม่ต้องชุดใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะครับเสียงแหลมครับผมเห็นบางคนทักถามมามาเจาะไว้ตรงนี้นะเจาะไว้ตรงนี้หมายว่าตรงนี้ใส่เปิดหน้าคู่เดียวแล้วเสียงแหลมก็เจาะไว้ตรงนี้คือจุดประสงค์ที่เจาะปลายเนี่ยคือทุกคนต้องการที่จะฟังนอกรถอยู่แล้วนะครับ เจาะตรงนี้ดีกว่าครับถ้าเอาเรื่องเสียงนะครับหนึ่งก็ฟังในรถก็ได้แล้วก็ฟังนอกรถเนี่ยก็เสียงดีกว่าเพราะว่า tweeter มันอยู่สูงเนี่ยจะเสียงดีกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันไม่บดบังอะไรเลยกรณีที่เน้นฟังนอกรถนะครับ อยู่ตรงนี้ดีกว่า คือมันเจาะเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ผมลูกค้าทั่วไปผมจะให้เจาะตรงนี้นะฮะมันก็ยังได้ปิดประตูมันก็จะได้ฟังนะฮะ แต่ถ้าเจาะตรงนี้เลยเนี่ยมันก็จะไม่ได้ฟังตอนขับรถมันจะบังไปหมดเลยครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ที่ผมไม่ได้ปั้นอะไรให้เนี่ยเราออกแบบไว้เพื่อสำหรับว่า ถามว่าเราใส่ tweeter horn ดีไหมก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับเสียงดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ต้องดูว่าเป็นโจทย์ใช้งานด้วยคันนี้ก็เป็นกึ่งรถซิ่งนะครับ ก็ที่เราใส่ tweeter ตัวเล็กเนี่ยเหตุผลคือเราต้องการให้ลูกค้าเท้าแขนได้อย่างนี้นะครับเนี่ยฮะ มันจะไม่ขวางครับแต่ถ้าเกิดเราปั้นเท่ๆไปเนี่ย มันก็ค่อนข้างขวางถ้าคันไหนที่เป็นรถเครื่องเสียงเลยเนี่ยปั้นมันก็จะโอเคแต่อันนี้ก็จะกึ่งใช้งานด้านในนะครับก็ปั้นไปเนี่ยมันจะมันจะไม่ขวางนะก็อย่างเงี้ยดูศอกครับ นะฮะก็อธิบายประมาณนี้เนาะ ส่วน ชุดสวิตช์นะครับตัวนี้จะใช้ปีเราใช้ควบคุมผ่านปีก่อนนะครับเพราะว่า ลูกค้าเป็นมือใหม่ก็ควรจะต้องมี pre อยู่ก็เอาไว้ pre เนี่ยจะเป็น master นะครับก็ จะมีแยกเป็นเสียงกลางกับเสียง sub เลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับนุ่มแข็งได้นุ่มแข็งได้โดยที่ เออไม่ต้องไปจูนใน ดี เอส พี ใหม่นะครับเผื่อวันนี้อารมณ์ลูกค้าอยากจะ ฟังนุ่มๆอยู่บ้านเปิดเฉพาะในรถหรือเปิดหลังรถด้วยดังรอบคันเลยก็ ใช้วิธีคือปรับนุ่มปรับแข็งที่ตัวปีกนี้ได้เลย ไม่ต้องไปจูนใหม่เพราะว่าอันนี้ ดี เอส พี คันนี้จะทำเป็นจะไปเน้นในเรื่องของการใช้ phase เป็นหลักนะครับ phase เป็นหลัก แล้วก็ความถี่ด้านนอกด้านในให้มันสัมพันธ์กัน เวลาเปิดด้านนอกกับด้านในเนี่ยเสียงมันจะได้เสริมกันนะฮะไม่ได้หักล้างกันนะ อันนี้ดัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือหมายว่า ด้านนอกด้านในเนี่ยเวลาเปิดพร้อมกันก็จะไม่ได้หักล้างอะไรนะฮะ สวิตช์ master เนี่ยจะแยกเป็น ใช้ เวลาเปิดเครื่องเสียงขึ้นมาเนี่ยจะระบบ isolator เนี่ยจะเปิดระบบไฟให้จ่ายให้กับ power amp ครับ พวก power amp ต่างๆเวลาเราปิดเปิดปิดตัวนี้ไปเนี่ย isolator ก็จะปิดระบบไฟไปแบตเตอรี่ที่อยู่ท้ายรถเนี่ยจะทำงานเฉพาะตอนที่ เปิดเพลงเท่านั้นนะครับเวลาวิ่งใช้งานทั่วไปเนี่ยมันจะไม่มาช่วยแบตลูกหน้าหมายความว่า คุณเปิดไฟประดับแบบนี้นะครับเปิดไฟประดับแบบนี้มันจะกินไฟจากแบตลูกหน้ารถเดิมๆนะไม่ แบตลูกหลังที่ใส่จะไม่มาช่วยอะไรนะครับหมายความว่าถ้าคุณ รถคันนี้ไป ไปเปิดไฟประดับโชว์นะฮะแล้วก็ไม่ได้ติดเครื่องไม่ได้ฟังเพลงอะไรเงี้ย ไฟมันจะกินจากลูกหน้าลูกเดียวนะครับเพราะว่าตัวนี้จะ ใช้วิธีใช้ isolator แบ่งแบ่งระบบไฟไปนะก็มี isolator หนึ่งตัวเนี่ยอยู่ด้านด้านโน้ตก็คือแบ่งชาร์จชาร์จลูกหน้ากับชาร์จลูกหลังโดยใช้ใช้ไดลูกเดียวนะแล้วก็ ส่วน isolator ด้านหลังเนี่ยจะเป็น isolator แบ่งไฟตัดไฟตัดไฟก็คือเวลาเราไม่เปิดไฟนี้มา รถใช้งานทั่วไปเนี่ยฟิวส์มันจะอยู่ด้านหน้ารถใช่ไหมครับ พอฟิวส์มันอยู่ด้านหน้ารถเนี่ยเวลามันขาดหรือเพราะว่ามันช็อตเนี่ยฟิวส์มันก็จะขาดใช่ไหมครับแต่พอเราแบตเตอรี่ที่อยู่หลังรถเนี่ยทุกคนก็จะเดินสายจากหน้ารถไปหาหลังรถแล้วก็วนกลับมาที่ power amp ถูกไหมครับระบบแบบนั้นมันก็จะถูกต้องแต่ถามว่าเราจะต้องใส่ฟิวส์สองขั้นตอนถึงจะถูกต้องนะครับคือใส่ฟิวส์จากด้านหน้ารถ แล้วก็ใส่ฟิวส์จากออกจากแบตเตอรี่ลูกหลังแล้วมาหาก่อนเข้า power amp อีกหนึ่งชุดก็เป็นใส่ ชุดฟิวส์สองชุดนะฮะแล้วเวลา service มันค่อนข้างลำบากเพราะรถชุดนี้แบบคือมันเก็บงานเรียบร้อยไปแล้วเพราะว่าไอ้ด้านด้านท้ายเนี่ยที่ใส่แบตเตอรี่เนี่ย มันจะเป็นฝาสไลด์นะครับฝาสไลด์ไฟฟ้าก็คือเวลา จะ service ก็ค่อนข้างลำบากหน่อยก็เลยใช้วิธีใส่ isolator ตัดไฟไปเลยนะครับ นะก็ เวลา เวลาไม่ได้ใช้งานอะไรเลยไม่ได้ติดเครื่องไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรแบตลูกนี้ก็จะโดนตัดการทำงานออกไปก็ทำให้ไฟไม่หมดได้นะเวลาจะเปิด อ่าติดเครื่องมาเปิดเพลงก็จะดึงจากลูกหน้าลูกหน้าก็จะเปลี่ยนไปตามรอบอายุแบตปกตินะ นะฮะ ก็ถามว่าคันนี้ต้องติดเครื่องเปิดเพลงไหมต้องติดเครื่องเปิดเพลงก็ถึงจะดีนะฮะ เพราะว่า แบตลูกหลังเนี่ย มันใช้จ่ายแค่ระบบเครื่องเสียงอย่างเดียวถ้าคุณมาเปิดไฟประดับมันยังไงไฟรถก็หมดนะสตาร์ทไม่ติดได้กันนี้ก็ให้ลูกค้าระวังเอานะแล้วก็ตัวปรับเบสนะจะปรับรวมจากตรงนี้นะครับปรับรวมได้เลยแล้วครับส่วน ชุดเบสก็จะแยกเป็นเป็นอ่าเป็นรีโมทเบสก็คือปรับด้านนอกด้านในแยกต่างหากเช่นเราเปิดสมมุติเราเปิดอันนี้ค้างเอาไว้นะครับแล้วก็มาแยกที่ตรงนี้เอาเป็นอ่าชุดในไม่ต้องดังมากชุดนอกดังหน่อยอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นไฟชุดนอกรถอ่าไฟนอกรถชุดในรถเราสามารถเปิดนอกรถอย่างเดียวก็ได้แล้วก็เปิดฟังในรถอย่างเดียวก็ได้นะที่เหลือก็จะเป็นสวิตช์ไฟประดับอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นไฟใต้ท้องคันนี้จะมี คันนี้งานติดตั้งเนี่ยจะคุมโทนเป็นสีน้ำเงิน ขาวแล้วก็แดงนะเล่นไฟอยู่ประมาณนี้แต่ก็จะมีแอบติดไฟ เปลี่ยนสีไปให้นะครับใช้ไฟรีโมท L อาร์ จี บี นี่นะครับ ก็ลูกค้าก็จะไปกดเล่นได้ทั้งในรถแล้วก็ ไฟใต้ท้องนะก็จะเป็นแยกเป็นไฟ อาร์ จี บี เปลี่ยนสีได้แต่อันนี้เราจะส่วนใหญ่ตอนนี้เราจะคุมโทนเป็นสีสามสีก็คือน้ำเงินแดงขาวนะครับประมาณนี้ก็ ดูเรียบหรูดีก็เข้ากับสไตล์รถแล้วก็จะมีไฟหลังคาไฟหลังคามีด้วยนะครับ ไม่ได้เย็บนะครับก็คือเจาะไฟได้เลยแต่ว่ามันก็ยังเป็นแนวแบบ อ่า racing racing หน่อยนะครับก็คุมโทนให้มันเป็น racing หน่อยนะ ไม่ต้องเอาหลังคาไปเย็บนะก็แบบนี้ก็สวยเหมือนกันก็มีไฟ step ให้กลางคืนก็มองมองดูเหมือนดาวประมาณนั้นนะครับดาวเรืองแสง สำหรับชุดในรถเผื่อท่านที่กำลังจะติดเครื่องเสียงเป็นชุดในรถนะก็ฟังเป็นแนวทางได้เอาไว้เป็นแนวทางได้เพราะว่าเครื่องเสียงมันจะแยกขาดกันอยู่แล้วสองชุดในรถคันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว อี พี สามเนี่ยผมจะเปิดเป็น ชุดในรถอ่ะ แล้วก็เปิดชุดนอกรถผสมกันเลยนะช่วยกันดังอะไรประมาณนั้นนะ ส่วนชุดหลังเนี่ยก็จะมีเบาะนั่งนะครับแต่ตัวนี้ผมทำไว้ค่อนข้างสูงหน่อยดูเหมือนจะนั่งลำบากนิดนึงแต่ว่าเพราะว่าตอนแรกเราออกแบบระบบมาให้ใช้กับ Power Amp เอ บี ทั่วไปครับตอนนี้ Power Amp มันมันต้องเอาไว้ในนี้ทั้งหมดหกตัวนะครับมันก็เลยตอนแรกออกแบบไว้ก็คือค่อนข้างจะสูงหน่อยนะฮะ ก็เพราะว่าตอนแรกผมสั่ง Power Amp ตัวนี้ไปแล้วแต่มันมาไม่ทันก็เลยกะเดี๋ยวจะเอาสี่ Channel ใส่สี่ Channel เอ บี ทั่วไปใส่แต่นี่ว่า ปัญหาของ Power Amp เอ บี คือมันตัวใหญ่เวลาจะวางมันต้องวางซ้อนกันสองตัวเพื่อถึงจะยัดเข้าไปได้ได้ในหกทั้งหมดหกตัว ถ้าทำขนาดนี้แล้วเรายังเอา Power Amp มาวางไว้ใต้เบาะอย่างนี้มันก็นะมันดูแบบไม่เรียบร้อยนะครับแล้วก็การระบายความร้อนก็จะไม่ดีก็จะมีลมลมเย็นเข้านะครับแล้วไปโฟข้างในแล้วก็เอาเอาลมร้อนออกประมาณนี้นะครับอันอันนี้ถ้า Power Amp มันอยู่ด้านในเนี่ยทั้งหมดมันก็จะระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับนะ ก็อันนี้จะมีเบาะนั่งแล้วก็เบาะพิงให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี belt นะเข็มขัดนิรภัยก็อันนี้เราทำให้มันใช้งานได้เกือบเกือบจะเหมือนเดิมแต่ถามว่าถ้าท่านที่ไม่ได้ทำ power amp เยอะแยะอะไรขนาดนี้ก็ทำให้เตี้ยไปเหมือนเดิมได้เลยนะครับอันนี้มันสูงจากเดิมมา นี่ก็สูงมาจากเดิมมาประมาณนี้แต่ถ้าเตี้ยลงเนี่ย ก็จะเตี้ยลงประมาณนี้เพราะยังไงก็ต้องใส่อ่าหมายความว่าสูงจากพื้นนั่งไปเนี่ย เตี้ยสุดๆเลยก็ได้อยู่ประมาณสามนิ้วแล้วก็ทำเบาะหนาๆเอาก็ได้นะครับแต่ครั้นี้ก็คือเราโจทย์เราคือต้องการให้มัน อ่าใส่ power amp เข้าไปข้างในให้หมดเลยนะครับไม่ไม่อยากให้ไปไว้ตรงใต้เบาะไปซ่อนไว้ตรงโน้นตรงนี้นะ มันจะได้ระบายความร้อนได้ดีแล้วก็จะดูเรียบร้อยกว่านะฮะส่วนด้านหลังอ่าประตูหลังเนี่ย ก็จะใช้ชุดเดียวกับประตูหน้าเลยกับตัวนี้จะเป็น super tweeter นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกลางแปดนิ้วเปิดหน้าลำโพงเนียนๆนะครับสำหรับท่านที่ใช้ งานติดตั้งแบบเปิดหน้าถามผมว่า วี รีโวเปิดหน้าได้แบบไหนก็ผมแนะนำเป็นแนวนี้นะครับ แนวนี้ก็คือจะ service ได้พอเราถอดแผงประตูออกมาปุ๊บเนี่ย แผงลำโพงมันจะอยู่ด้านในก็มันจะหลุดออกมาอย่างนี้จะง่ายแต่ถ้าเราเปิดหน้าด้านเข้าไปเนี่ยก็จะรื้อยากหน่อยนะ โอเคก็ฝากไปด้วยครับ อ่าสนใจก็ติดต่อที่เพจ Facebook ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ทิ้งข้อความเอาไว้ว่างผมจะว่าเข้าไปตอบนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการคำตอบที่รวดเร็วก็แนะนำให้โทรคุยครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ช่องทางทาง YouTube ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ